แจ้งความที่ สน.
คืบหน้า
นะครับ แล้วก็
ดังดัง
ได้แจ้งความ ที่สน.รัตนาธิเบศร์นะครับเคสของน้องเอก็เดี๋ยวจะให้น้องเอบรรยายนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ
ครับผมก็วันนี้ครับก็ได้มาแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับซึ่งมีถ้อยคำด่าค่อนข้างหยาบคายนะฮะ ก็ได้มาแจ้งกับอะไรนะกับพนักงานสอบสวนนะครับผม ก็ ในข้อหา393นะครับผมดูหมิ่นซึ่งหน้านะฮะ ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ได้แผ่นประจำวันมานะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับผมก็ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็มารายงานให้กับทางแฟนเพจได้ทราบนะครับว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวขอแนะนำผู้ที่มาให้กำลังใจ
มีผู้มาให้กำลังใจเป็นสมาชิกท่านใหม่นะครับผมขอเชิญป๋าครับ
นะครับ
ชื่อบอกชื่ออะไรครับป๋าครับ
ชื่อ สวัสดีครับ
ชื่อหวน ขวัญ อ๋อชื่อขวัญนะครับผมก็เป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนนะครับ ก็ได้มาให้กำลังใจนะฮะบ้านก็อยู่แถวๆนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณป๋ามากครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะ
เดี๋ยวหนูจะไงหลังลูก
แล้วก็ท่านต่อไปครับ
ครับผม ครับ
ท่านต่อไปครับ
เชิญครับเชิญ
ไอทีนนี่แม่เดิน
แล้วก็ แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมไก่ถิ่นลูกโมครับมาจากท่าพระ มาเป็นกำลังใจให้น้องเอวันนี้
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยที่มาให้กำลังใจผม
ต่อไปครับท่านต่อไปครับ
ผู้หญิง
ก็ ครับผมฮะ
แนะนำตัวหน่อยคนสวยค่ะจะให้กำลังใจน้องเอค่ะ
อันนี้ก็พี่อมรนะพี่อมรนะ ครับผมขอบคุณพี่อมรมากๆเลยที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับผม
ครับก็ขาดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับคุณไพศาล
ครับ พี่ พี่ประสานนะฮะพี่ประสาน
ครับที่ประสาน
สถานไซน้อยครับ
ครับผม ครับ
พอดีอยู่ย่านนี้พอดีมาให้กำลังใจกันน้องๆ
อันนี้ก็
สวัสดีครับเชียงสองครับ
ครับ ก็ผมก็ มาดูความคืบหน้า
ครับ
นะครับก็ ดีใจนะครับที่เข้ามา
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็น ก็ไม่มีอะไรที่ จะ กีดกั้นเรานะครับเราในกลุ่มของเรานะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็มาในนี้นะครับคือ ใครก็กีดขวางไม่ได้ครับโลกใบนี้นะครับผมบอกเลยนอกจากชีวิตอย่างเดียวครับไม่มีชีวิตคือต้องกีดขวางได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเอสรุปนะครับว่าอย่างไรนะครับ
ครับผมก็อันดับแรกเลยก็ขอขอบคุณ ทาง พนักงานสอบสวนในวันนี้นะครับผม ท่านชื่อว่าอะไรนะไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจก็ขอกราบขออภัยด้วยเนื่องจากอ่านไม่ออกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพนักงานสอบสวนก็ให้การ ดูแลเป็นอย่างดีครับผมก็ นะฮะก็ขอขอบคุณท่านด้วยนะครับ
อันนี้อ่านไม่ออกนะครับเนี่ยผมดูดิไม่รู้เอาอะไรเขียนนะผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน
ครับ พี่ใจเย็นพี่ครับ ไม่เป็นไรฮะอันนั้นเรื่องตรงนั้น
ภาษาขอมแปลเป็นบาลีแล้วก็ยังอ่านไม่ออก
ครับ
แปลภาษาบาลี
ครับผม ก็
รู้สึกภาษาผมมันจะเยอะ
นั่นแหละครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ก็อยากจะบอกขอฝากบอกพี่แจ็คนะครับว่าน้องจัดให้เรียบร้อยนะ
ครับ
ตามคำขอครับผม ครับผม
เคสนี้ใครจะคอมเมนต์ก็ขอด้วยความสุภาพนะครับ
ตามคำขอครับผม ครับผมก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะฮะ
นะฮะ
ก็ตัวผมเองก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ต่อไปเรื่อยๆทำให้ดีที่สุดเจอตรงไหนที่มันไม่ถูกต้องก็ ต้องมีการไลฟ์สดกันบ้างอะไรกันบ้างเพื่อที่จะสื่อไปให้ถึงพี่น้อง
ใช่ครับ ครับ
ได้เห็นนะฮะว่าพวกเราทำงานกันยังไงอะไรยังไงนะฮะ
เพราะความหมายลึกๆมาวันนี้คืออยากจะบอกให้รู้ว่าไอ้ความเป็นเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ
มันต้องมีอยู่ในระเบียบมีวินัย
ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดกับใครก็พูดได้นะครับอันนี้เรา
พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไม่ได้
เป็นประชาชนนะครับคุณกินภาษีของประชาชน
มีความรู้
นะครับแต่ท่านต้องเคารพด้วยนะครับเราเป็นประชาชนที่เราจะสอบถามอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาใส่วาจาแบบนี้ให้ของลับ ผมบอกเลยว่าของลับเนี่ย มันต้องไปใช้อยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับไม่ใช่มาใช้อยู่ในกลางถนน ถ้าใช้อยู่กลางถนนผมบอกเลยเห็นออกข่าวอยู่ทุกวันนะครับว่าโดนยิงมาเยอะครับผมบอกเลย
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเอสรุปนะครับ
ครับผมก็สรุปนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็นอกจากนี้ก็คงจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็ โอเคครับ <laughs> นะฮะก็ครับท่านยังคนนี้เนาะพี่เนาะครับโอเคครับผมก็
ครับผม สั้นๆได้ใจความ
สั้นๆครับได้ใจความครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสั้นครับ
ครับ
แจ็คสองรายงานสวัสดีครับ